วิดีโอนี้ค่ะ ที่ที่เหมาะกับคุณนะคะ ที่ที่เหมาะกับคุณค่ะ ที่ที่เหมาะกับคุณ ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ เป็นสภาวะที่ที่สามารถตอบโจทย์หรือว่าเยียวยาใจที่มีความเซนซิทีฟอ่อนโยน เป็นคนที่มีใจละเอียดลึกซึ้ง รับรู้ความรู้สึกนะคะ สีหน้าแววตา พลังงานของผู้อื่นได้ง่าย เพราะนั้นสถานที่แห่งนั้นก็จะต้องอ่อนโยนต่อคุณเช่นกัน จะต้องเป็นสถานที่ที่เข้าใจคุณ เป็นสถานที่ที่จะช่วยให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เพราะนั้นธรรมชาติเหมาะกับคุณมากๆนะคะ ธรรมชาติที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเหมือนพลังงานที่คุณรู้สึกว่ามัน มันมีความเป็นจริงอะค่ะ พลังงานที่แท้จริง ความจริงนะคะ สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เสียง เสียงนกนะคะ เสียงสัตว์ เสียงใบไม้ ต้นไม้ เสียงแม่น้ำลำธาร สิ่งเหล่านี้นะคะ จะยิ่งช่วยเหมือนเยียวยาพลังใจของคุณได้เป็นอย่างดี สถานที่ที่จะสามารถรับมือนะคะ หรือเป็นที่พึ่งให้กับช่วงอารมณ์ความรู้สึกที่อ่อนไหวมากๆของคุณได้นะคะ สถานที่ที่ต้องเข้าใจ ต่อให้คุณไม่ต้องพูดอะไรหรืออธิบายอะไรให้มากความ แต่สถานที่เหล่านั้นสามารถที่จะรับรู้ความต้องการความปรารถนาความรู้สึกของคุณได้ และพร้อมที่จะเยียวยาทำให้คุณนั้นรู้สึกดีขึ้น พลังงานเหล่านี้นะคะ พลังงานในเรื่องของอิสระค่ะ ที่ที่ให้คุณมีอิสระมากพอ ไม่จำกัดความคิด ไม่จำกัดศักยภาพความสามารถของคุณ คุณสามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่เลย อยากทำอะไรทำ อยากพูดอยากคิดอะไรที่มันจะเกิดประโยชน์ มีคุณค่า ทำเลย เพราะมองว่าคุณเองก็น่าจะเหมือนมีสิ่งที่เหมือนคุณอยากที่จะระบายออก เพราะนั้นที่เหล่านั้นนะคะ สถานที่แห่งนั้น คุณต้องรู้สึกว่าคุณไม่ถูกกดเก็บ คุณไม่ถูก เอ่อ เหมือนปิดกั้น ความคิดของคุณนะคะ ความปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการจะระบาย แชร์ออกไป แสดงออก ต้องได้รับการยอมรับนะคะ หรือต้องมีคนรับฟัง หรือคุณรู้สึกว่า เออ มัน มันเหมือนมีคนเห็นคุณค่าค่ะ นะคะ พลังงานที่เป็นของคุณอย่างแท้จริงเนาะ คุณจะรับรู้ได้ว่า คุณอยู่ตรงนั้นแล้วคุณได้รับการต้อนรับอย่างแท้จริง การต้อนรับที่ว่าเนี่ย คือต้อนรับ เพราะคุณคือ คนที่พวกเขาเหล่านั้น สถานที่นั้นๆ รอคอยคนแบบคุณอย่างแท้จริง คุณจะรับรู้ได้ถึงคุณค่าที่พวกเขามองเห็น นะคะ เหมือนคนที่รอคอยคุณอย่างใจจดใจจ่อ แน่นอนด้วยความที่ต้องการคุณเห็นคุณค่าในตัวคุณ เห็นศักยภาพของคุณ เพราะนั้นเป็นการเหมือนอ้าแขนรับรอคอย นะคะ สิ่งที่มีมาเพื่อคุณ ไม่ใช่เพียงแค่ อ๋อ เจอคุณแล้วก็คือจบ ไม่ใช่เพียงแค่ผิวเผิน ที่ที่เหมาะกับคุณน่ะนะคะ แน่นอนว่าจะต้องสนับสนุนหรือว่ามีช่องทางหรือเป็นโอกาสให้คุณได้ทำภารกิจที่ยกระดับจิตใจจิตวิญญาณ ทำให้โลกนี้ดีขึ้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความเมตตานะคะ เป็นไปในเชิงบวก เป็นไปอย่างสร้างสรรค์และมีคุณค่า เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้สึกว่า สถานที่เหล่านั้นเอื้อให้คุณได้ทำสิ่งเหล่านี้ คุณรู้สึกว่าคุณได้เต็มที่ คุณมีโอกาสที่จะเหมือนได้เรียนรู้ หรือว่าได้ทำภารกิจนะคะ ที่สำคัญเนาะ ยกระดับชีวิตมนุษย์ หรือว่าการแบ่งปันนะคะ การสอน การให้คำแนะนำในเรื่องต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุณถนัด และจะช่วยจรรโลง หรือว่าช่วยสร้างคุณค่า เพราะนั้นพลังงานที่แบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการทำให้ดีขึ้นเนาะ ทำให้โลกนี้ดีขึ้น ยกระดับความเป็นมนุษย์ คุณก็เป็นเสมือนกับเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวอะนะคะ ที่เขาพูดถึงกันในเรื่องของเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว คุณเองก็เช่นกัน เพราะนั้นสถานที่แห่งนั้นจะต้องเป็นสถานที่ที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวนี้เจริญเติบโตขึ้นได้ จะต้องเป็นดินที่ดี มีการรดน้ำพรวนดินนะคะ มีการเอาอกเอาใจดูแลใส่ใจ ได้อยู่ในที่ที่ ผู้คนใส่ใจที่จะให้เมล็ดพันธุ์นี้เติบโต ผู้คนพร้อมที่จะสนับสนุนดูแลให้การช่วยเหลือ เห็นคุณค่าของเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวนี้ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ที่ที่เหมาะกับคุณค่ะ เนี่ยแหละ ที่ที่จะเหมือนทำให้คุณได้ ทำภารกิจนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในฐานะเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว พลังงานที่เหมือน เปิดโอกาสหรือว่าให้อิสระกับคุณน่ะนะคะ ในการที่จะเลือกเดินเลือกทำ มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ นะคะ มีพลังงานของความหนักแน่นอยู่ในจุดที่คุณทำที่คุณเชื่อและศรัทธา หนักแน่นและมั่นคง ยึดมั่นและสามารถที่จะทำสิ่งนั้นต่อไปได้อย่างแน่วแน่อย่างต่อเนื่อง นะคะ พลังงานที่ สถานที่ที่จะเข้าใจความเจ็บปวดหรือว่า ประสบการณ์ที่คุณมีมา อาจจะไม่ได้ต้องรู้ทุกเรื่องโดยละเอียด แต่คุณจะต้องรับรู้ได้ว่าความเจ็บปวดของคุณที่เคยผ่านมานั้น เมื่อมาอยู่จุดนี้ เมื่อมาอยู่สถานที่แห่งนั้นแห่งนี้ คุณรู้สึกว่า ได้รับการเยียวยามากขึ้น หรือคุณรู้สึกว่า สถานที่แห่งนั้นเข้าใจความเป็นคุณ เข้าใจ ประสบการณ์หรือการถูกหล่อหลอมมาแล้วเป็นคุณ และด้วยความที่เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวนะคะ ที่จะมาเหมือน ส่องแสงให้ความมืดมน ความ toxic นะคะ สถานที่ที่อาจจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานลบๆ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหา ความไม่สบายใจนั้นมันค่อยๆหมดไปหรือได้รับการคลี่คลาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณได้อยู่ในจุดที่แบบ มันไม่ได้ เป็นที่ที่สะดวกสบายหรือว่า มันมีเรื่องให้ต้องแก้ปัญหา นั่นแหละค่ะ ก็คือภารกิจหนึ่งนะ ที่คุณจะได้มีส่วนร่วมนะคะ หรือว่าเป็นส่วนสำคัญในการทำให้บรรยากาศเหล่านั้นนะคะ ค่อยๆคลี่คลาย นะคะ และพลังงานในเรื่องของ การเป็นคนที่ คุณ คุณรู้ว่าคุณจะสามารถเอาอยู่รับมือได้ ที่ที่เหมือนให้โอกาสคุณนะนะคะ ในการเหมือนเป็นผู้นำเป็นคนที่ เอ่อ ได้แสดงบทบาทอย่างชัดเจนในการขับเคลื่อนในการแสดงออกว่าคุณจะต้อง เอ่อ เอาชนะกับสถานการณ์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างอย่างไร ว่าคุณจะสามารถที่จะเหมือนเข้าครอบงำหรือว่าเข้าไปเป็นเหมือน เอ่อ คนที่จะรับมือจัดการกับสิ่งยากๆอย่างไรได้บ้าง เพราะนั้นถือได้ว่าเป็นพลังงานในเรื่องของโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ แบบเอ่อได้ทำอย่างเต็มที่ ได้แสดงความสามารถหรือศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่ และมองว่าคุณมีกลวิธีนะคะ เป็นพลังงานของในเรื่องของความอ่อนโยน เพราะนั้น ที่แห่งนั้นจะต้องมั่นใจในความเป็นคุณด้วยนะคะ ในความเป็นคนที่อ่อนโยนแต่เข้มแข็ง คุณจะรู้วิธีในการใช้หรือว่า มั่นใจหรือไว้ใจให้คุณได้เลือกใช้ วิถีทางในแบบของคุณนะคะ